วันที่บันทึกวันนี้เป็นวันที่เป็นวันที่22ธันวาคม2531ที่บอกไว้ก็เพื่อจะได้ทราบพ,พ่อบันทึกเมื่อไรสำหรับตอนที่แล้วมาไปยับยังอยู่แค่สวรรค์ชั้นดาวดึงทึงได้พูดกันถึงอนิสงส์แห่งการสร้างศาลา ในการสร้างชอบฟ้าข้นนาวสุดทรมารวมความว่าบรรดาผู้ชายอกสามศอกที่คิดว่าจะจะหลากับผู้หญิงนั้นไม่แน่นอนนักในเรื่องนี้ปรากฏว่าผู้หญิงจะหลกว่าผู้ชายแต่ว่าตอนที่พูดไปนั่งข้ามไปตอนหนึ่งนั่นคืออานิสงส์การสร้างสระโปรกรณีเที่บ่อน้ํา เป็นอันว่าเมื่อท่านส3คนช่วยกันขุดสระน้ำแลวขุดบ่อน้ำได้น้ำใสสะอาดและเป็นที่กินที่อาบที่ล้างหน้าของท่านผู้เดินทางสร้างความสุขสบายให้เกิดขึ้นตอนนั้นก็ปรากฏว่ามีพัญญาคนที่สองของท่านมาขมานบ คนนี้ไม่ทำเกี่ยวกับสลามีความรู้สึกว่าเวลานี้สามีกับเพื่อนทำบุญทำกุศลทสร้างทางประสวรรค์แต่ว่าไม่ชวนผู้หญิงร่วมด้วยเห็นแยกเข็ดผู้หญิงแต่การเข็ดผู้หญิงหรือไม่เข็ดเป็นเรื่องของท่านเราในฐานะเป็นหน้าที่เขาปัญญา เมื่อสามีเราก็ต้องดีด้วยเมื่อสามีดีเราก็ต้องดีด้วยเมื่อสามีรวยเราก็รวยด้วยเมื่อสามีจะไปสวรรค์เราก็ต้องไปด้วยเราจะไปอยู่กับท่านได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องข้างหน้าวันนี้ทำก่อนเอ็นอนเ็นว่าท่านสุนันทานีตามประวัติไม่มีปากไม่มีเสียง ปากมีเสียงมีแต่ก็ไม่พูดภาสาม,มีลำคาญถ้าเยาะว,วากันไปทีพัญญาทั้งสามคือท่านสุธรรมาท่านสุนันทาท่านสุจิตราสามท่านเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นหญิงที่มีความสงบงเง่ยมมากแต่ว่าท่านสุชาดามีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นญาติกับท่านกับสาม,มีคือมาคมานพ และมีความรู้สึกว่าตนเป็นคนสวยก็คงจะยิงในความสวยในเมื่อถือตัวว่าเป็นญาติด้วยถือตนว,ว่าเป็นคนสวยมากกว่าเขาด้วยก็คงจะมีลีลาทำให้สามีรำคาญถ้าพิจารณาตามเรื่องแล้วที่ท่านมาเข้ามานบรําคาญสตรีเบื่อสตรีก็คงจะเป็นท่านผู้ชาดาเป็นเหตุ ฉะนันท่านสุชาดานคนนี้ไม่ปรารบเรื่องบุญเรื่องกุศลใดๆทั้งหมดต้องการอย่างเดียวแต่งตัวสวยสดงดงามหวังจะบำรุงบำเรอสามีด้วยการมารมณ์และก็ดูผลข้างหน้าต่อไปอย่าเพิ่งไปนินทาท่านทั้งหมดนี้ท่านไปนิพพานหมดแล้วนี่เราพูดกันทังตอนต้น รวมความว่าเมื่อท่านท่านสุนันทาท่านเห็นว่าสามีขุดสระน้ำเป็นที่กินที่อาบเป็นที่เล่งของคนผู้เดินทางมีความสุขท่านก็มารำพึงว่าการมีต้นไม้พักผ่อนมีความสุขร่มเย็นก็ดีมีแท่นนั่งก็ดีมีสลาพักก็ดี แต่ก็ยังขาดดีอีกดีหนึ่งนั่นคือความอิ่มถ้าอิ่มด้วยก็จะดีมากฉะนั้นท่านสุนันทาจึงสั่งให้คนสร้างสวนย่างเข้ามาสร้างสวนเอาสวนผลไม้ผลไม้ทุกประเภทที่คนนิยมเวลานั้นมาปลูกข้างๆสะทั้งหมดเป็นสวนใหญ่มาก และวก็บริลงรักษาอย่างดีตั้งคนตั้งเวรรักษาไว้เพื่อผลประโยชน์คือคนเดินทางไปมาเมื่อได้พักผ่อนแล้วก็ได้กินผลมาทับนน้ำผลไม้มีความอิ่มอิ่มน้ำสํำรัญบรรดาท่านพุทธบริษัทวันนี้ไม่ดีเสียงแห้งมาตั้งแต่เช้าวันนี้จะไปได้ถึงไหนก็ไม่ทราบเ <c oughs> วลาพูดก็กลัวกันปากไม่ดี <c oughs> เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วผลประโยชน์ก็เป็นไปตามนั้นคือว่าท่านสุนันทาไม่เคยเก็บเงินไม่เคยเก็บทองปล่อยเป็นสวนสาธารณะก็เป็นที่ชอบใจของคนเดินทางคนเดินทางที่มาพักบริโภคเองบ้างและสำหรับคนนี้ต้องมีการแถมนั่นก็คือแถมว่าก่อนที่จะกลับ ก็คิดถึงสามีที่บ้านบ้างคิดถึงพัญญาที่บ้านบ้างคิดถึงลูกบ้งังคิดถึงหลานบ้างคิดถึงคนรักบ้างก็เก็บผลไม้ที่ตนชอบใจที่ว่าดีที่สุดไปฝากไปฝังก,กันท่านสุนันทายก็ทราบเหตุนี้เป็นอย่างดีแต่ก็ไม่ว่าถือว่าทําเป็นทานอะไรก็ตามถ้าเป็นความสุขของบุคคลผู้รับก็มีความพอใจ นี่อานิสงส์ที่นั่นท่านสุสทันนันทายจะพึงได้คือเมื่อท่านตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลก <c oughs> มีวิมานสวยสดงดงามเป็นที่อยู่นี่เพราะผลแห่การสร้างสวนสร้างสวนผลไม้นี่กก็มีวิมานเหมือนกัน ฉะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่นำต้นไม้มีผลก็ดีนำต้นไม้ที่ไม่มีผลก็ดีไปปลูกเป็นสธนาธารณประโยชน์ในที่ต่างๆก็ดีในวัดก็ตามอันนี้สงฆ์ท่านคือก็คือจะมีวิมานบนสวรรค์ชั้นดาวดึิงสถิวโลกตัวอย่างท่านสุนันทา สำหรับท่านสุนันทานอกจากมีวิมานเป็นที่ชอบใจของตนได้ชอบใจกับบวกคลอื่นแล้ววิมานสวยมากใหญ่โตมากนอกจากนั้นผลที่สร้างสวนสุนันทาก็มีสวนสุนันทาปรากฏขึ้นบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลก <c oughs> ใกล้ๆก,กับสาป,ปุกรณีของท่านมาคมานพกับเพื่อน ท่านมาเข้ามานกกับเพื่อนสร้างสระเป็นเหตุที่ได้สระปุกณีบนสวรรค์เช่นดาถึงสติวโลกเป็นที่เล่นเป็นที่สำราญของบรรดาเทวดาและนางฟ้าทั้งหลายนอกจากนั้นสวนสุนัน,นทาที่ปรากฏว่ามีผลไม้ทิพย์ทุกอย่างตามที่เทวดาและพรหมทั้งหลายหรือว่าบรรดาคนทั้งหลายคนทันทั้งหลายต้องการ มีทุกอย่างแล้วก็มีความสวยสดชงามเป็นพิเศษสวนนี้ไปที่หน้ารื่นรมของเทวดาทางฟ้าทั้งหมดปรา,ากฏว่าเทวดาและนางฟ้าชอบไปมีไปบันเทิงมีความสุขมีความไปรื่นเริงกันนะไปเที่ยวไปเที่ยวสวนผูนันทา,ทากันเป็นปกติมีความสุขมากเมื่อไปเที่ยวแล้วก็อาบน้ําในสาะโปครณีเื็นที่ชอบใจ บางครั้งเท้าสักกะคือพระอินท์แก่มาขามานพก็พาบริวารของท่านไปเที่ยวสวนสุนันทาเหมือนกันเป็นว่าสวนสุนสวนสุนันทาบนสวรรค์ชช้นดาวดึงสติวโลกก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของเทวดาหรือนางฟ้าทั้งหลายเป็นแดนแห่งความสุขนี่แหละบรรดาท่านพุทธวิตว์ท, <c oughs> ทำอะไรก็ตามถึงแม้ว่าเราจะไม่จะสร้างวิหารฐาน ไม่ได้สร้างโบสถ์ไม่ได้สร้างวิหารการ,รเรียนแต่ว่าทำสวนผลไม้ให้บุคคลทั้งหลายได้กินได้บริโภคมีความสุขเป็นสวนสาธารณะเราก็มีวิมานเหมือนกันส่วนที่จะแถมให้ก็คือว่าเกิดขึ้นไปเทวดาเป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าก็จะมีสวนทิพเป็นที่รื่นเริงใจอย่างกับสวนสุนันทา เป็นอันว่าท,ท่านสุนันทาพัญญาคนที่สองก็มีสิทธิ์ไปสวรรค์ชช้นดาวดึงสถทวโลกต่อมาท่านสุจิตราท่านสุจิตรานี้เป็นพัญญาคนที่สามท่านสุจิตราก็มานั่งนึกในใจว่าท่านมาเข้ามานบซึ่งเป็นสามีสร้างศะลา ลูกต้นไม้สร้างแท่นถินขุดสะทำแล้วแล้วก็เป็นบุญสาธารณประโยชน์ชั้นท่านสุธทรมาก็มีความฉลาดสร้างช่อฟ้าสวมเหมาสลาหลังนั้นทั้งหมดเป็นของสุธรรมาแต่ผู้เดียวแต่อน,นี้สมได้ทุกคนท่านี้ก็เรื่องการมีเขียนชื่อ,อกันไม่กัน เขียนชื่อทิพซลาทิโกติที่โบติวิหารบางทีบางวัดทง้งว่าใครก็ออกเงินมากต้งเขียนชื่อคนนั้นเขียนนามสกุลคนขนั้นบางท่านที่ออกเงินได้น้อยไม่มีชื่อก็อาจจะโกรธทั้งนี้บรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทโปรดทราบว่าจงอย่าโกรธเขาชื่อในเมืองมนุษย์จะเป็นชื่อเขาใครก็ตาม แต่ว่าอานนี้สงส์ทุกท่านย่อมได้เหมือนกันตัวอย่างเทนมาคมานบสร้างสลาหลังเดียว33คนก็ไปเกิดเป็นเทวด,ดาหมดทั้งส3คนมีวิมานคนละหลังทั้งทั้งที่สลาหลังนั้นชื่อสาสาคนไม่มีเลยเป็นชื่อของท่านสุธรรมมาคนเดียว ผู้ที่ร่วมสร้างคือช้างก็ไปเกิดเป็นเทวดามีนามว่าเอราวัณเทพบุตมีวิมานแถมหนึ่งหลังไม่กันไม่ต้องรวมกับใครท่านวัตกีคือนายช่างก็ไปเกิดเป็นวิศนุกรรมเทพบุตรมีวิมานหนึ่งหลังไม่กันนี่รวมความว่าชื่อของท่านสุธรรมาชื่อเดียวแต่วิมานได้แล้จริงสิหลัง ต่อมาท่านสุธรรมายเองไม่ไปเกิดเป็นนางฟ้าก็ปรากฏว่ามีวิมานอีกหนึ่งหลังเจ้าของชื่อเจ้าของชอบฟ้าก็มีวิมานหนึ่งหลังเหมือนกันฉะนั้นบรรดาญาโยมพทธบริษัททุกท่านและลูกหลานทุกคนที่สร้างแล้วทําแล้วถึงแม้ว่าจะไม่มีชื่อก็อย่าไปสนใจเรื่องชื่อสนใจเรื่องศรัทธาไปสําคัญ ศรัทธาเรามีแล้วเราบริจาคแล้วเราทําแล้วอย่างนี้อรนนิสงใครว่ายัางไงก็ตามอรสงจันได้กับเราอยู่เสมอกลวงความว่าท่านสุจิตราก็คิดคิดว่าเมื่อท่านสุธรรมมีชอบฟ้าสมไปกับสามีได้เมื่อท่านสุนันทามีสวนผลไม้ก็ไปกับสามีได้ร่วมกับสามี ทั้งทั้งที่ไม่ต้องขออนุญาตที่หาเองเวลานั้นที่มากกว่าต้องซื้อไปที่ป่าจาัดสรรที่เองไม่ต้องขออนุญาตสามีก็ทําสวนท่านสุติตราก็คิดว่าอีกแถบหนึ่งของสระมันยังไม่มีสวนแต่คนเรามาได้พักผ่อนสบายอาบน้ำมีความสุขเดินเล่นในสวน แต่ถ้าว่าถ้าได้ทัดทรงดอกไม้กละดมดอกไม้หอมๆเอาดอกไม้ไปนั่งดูบ้างทัดทรงบ้างติดหน้าบ้างติดอกบ้างอย่างนี้ความสุขจะเพิ่มพูนขึ้นเพราะเครื่องประดับยิ่งได้สั่งสร้างทำสวนขึ้นสวนหนึ่งเป็นสวนดอกไม้โดยเฉพาะจัดสรรดอกไม้ที่ดีแสนดีเท่าที่มีในเวลานั้น รวมความว่าจัดไม้ดอกไม้ทุกประเภทเพราะคนเราไม่แน่นอนนักคนนั้นชอบอย่างนี้คนนี้ชอบอย่างนั้นมีไว้ให้ทุกอย่างเมื่อดอกไม้งามสะพรั่งออกครบก็เป็นที่ชื่นใจของคนมานั่งปุ๊บเห็นปั๊บชื่นใจแล้วต่อมาก็อาบน้ำาอาท่ามีความสบายพักผ่อนแล้วลุกก็เดินไปเก็บผลไม้กินมีความสุข <c oughs> เมื่อท่านสุจิตราสร้างสวนดอกไม้ขึ้นเป็นที่รื่นรมของคนอันนี้สงที่ท่านจะพึงได้คือว่าตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดบนสวรรค์ชช้นเดาดึงสเิวโลกเหมือนกันอันนี้สงที่สร้างสวนดอกไม้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้วิมานหนึ่งหลังสวนสดงดงามเหมือนกันใหญ่โตน่าอยู่ไม่แพ้พัญญาทั้งสอง <c oughs> ล้วก็นอกจากนั้นก็มีสวนสุิตจิตราเกิดขึ้นเป็นสวนสวรรค์ข้างๆสาบุครณีเป็นที่ยินดีเป็นที่ชอบใจของเทวดาและนางฟ้าทั้งหมดสวนนี้ปรายกฏว่าจะมีนางฟ้าบำรุงทั้งสองสวนนี้นะสวนสุนันทายก็ดีสวนภูจิตราก็ดีจะมีคว้านางฟ้าบำรุงเป็นปกติ สำหรับนางฟ้าที่บำรุงสวนบรรดาท่านพุทธบริษัทบางท่านบางคนคิดว่าเราปลูกต้นไม้ในวัดแล้วก็เราปลูกต้นไม้ดอกในวัดต้นไม้มีผลกินในวัดหรือในที่สาธารณะแต่ว่าที่สาธารณะกับที่วัดนี่มีในสงต่างกันเพราะวัดเป็นเขตของสงเป็นเขตในพระพุทธศาสนาะเป็นพุทธเขต เป็นที่อยู่ของผู้ทรงศีลทรงธรรมก็ว่าท่านสร้างให้เป็นท uh ี่อยู่ของผู้ทรงศีลทรงธรรมแต่ผู้อยู่จะทรงศีลทรงธรรมตามที่หรือไม่นั้นเป็นเรื่องส่วนบุคคลแต่จริงๆแล้วบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนอุทิศตรงเพื่อพระพุทธศาสนาจึงจัดว่าเป็นของสงฆ์โดยตรงเป็นของพระพุทธศาสนาโดยตรง การไปซ่อมแซมวัดก็ดีบำรุงวัดก็ดีสร้างวัดก็ดีสร้างสวนผลไม้ในวัดก็ดีสร้างสวนดอกไม้ในวัดก็ดีก็ชื่อเป็นผู้มีส่วนบำรุงวิหารนานที่ว่าร่วมในการสร้างวิหารนธานให้ร่วมกันกุฏิวิหารเป็นที่อยู่มีความสุขสวนดอกไม้ทำอิ่มหนำสาราญมีความสุขเป็นส่วนหนึ่งของวิหารนาน ดอกไม้สร้างความชื่นใจเกิดขึ้นมีความสุขเป็นของเรื่องถึงกัน <c oughs> ฉะนั้นอานิสงส์ในการสร้างในเขตของวัดก็เหมือนกับท่านอินทกะถาวายทานแด่พระสงค์ในพระพุทธศาสนาอานิสงส์มากอย่างนั้นสำหรับสวนสาธารณะธรรมดาท่านพุทธบริษัทใครก็ได้คนมีศีลมีธรรมใช้ก็ได้ คนมีศีลมีธรรมดีมั่งก็พร่องก็แพ่งมั่งใช้ก็ได้คนไร้ศีลไร้ธรรมใช้ก็ได้ฉะนั้นอดิสง์จึงไม่เหมือนกันอดิสง์ที่จะพึงได้ก็คือเหมือนอังคุละเทพบุตรแต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าเลือกเฉพาะผลใหญ่อย่างเดียวจงเลือกทั้งผลเล็กและผลใหญ่จึ่งใดใกล้มือคว้าไว้ก่อน นั่นหมายความว่าถ้าสวนสาธารณะเขามีขึ้นเขาต้องการต้นไม้เขาต้องการดอกไม้เราก็ไปร่วมกับเขาอย่าลืมว่าข้าวแต่ละจานย่อมมีค่าข้าวหนึ่งกระมังใหญ่ก็มีค่าแต่ว่าข้าวแต่ละจานจานไม่จะน้อยกระมังแต่หลายๆจานข้าวก็สามารถเต็มกระมังได้ชั้นใดบุญกุศลที่บรรดาแต่พุทธศาสนทั้งหลาย ทำบุญกับสวนสาธารณะที่สาธารประโยชน์ถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ในเขตสงฆ์แต่ว่ามีโอกาสทำบ่อยๆก็ชื่อว่าจะเป็นการสั่งสมบุญให้เต็มที่ได้เหมือนกันอย่างที่พระเจ้าทรงตัดว่าน้ำฝนตกทีลรหยาดระยาด <c oughs> สามารถทำพระชนะให้เต็มได้ชั้นใดบุญกุศลที่จะทำแล้วไซแม้แต่ครั้งละน้อยจะน้อยแต่ว่าทำบ่อย ก็สามารถจะทําให้บุญบรารมีของเราเต็มบริบูรณ์ได้ฉะนั้นขอทุกคนจงอย่าเลือกเฉพาะที่สงอย่างเดียวส่วนใดที่จะเป็นประโยชน์กับประชาชนไม่จํากัดหมายความเป็นสาธารณะให้ทําด้วยน้อยก็เอามากก็เอาอย่างนี้เราจะไม่เสียทีในการเกิด เพราะว่าตมวัดวาต่างๆก็ไม่แน่นักนานๆถ้าจะปลูกต้นไม้สักทีอาจจะมีหลายๆวัดต้นไม้เขาท่านเต็มแล้วไปปลูกก็ไม่มีที่ปลูกฉะนั้นพระท้าวซีที่ศาสนะมีที่ไหนเขาชนที่ไหนไปที่นั่นมันก็เป็นปันจจัยของความสุขนอกจากความสวยสดงามแล้วให้ความสุขกับคนี่เห็นคนได้ใช้ได้ดมได้กินผลอย่างนี้ถือเป็นทาน <c oughs> เกอเสียงมันคคิดจะเป๋ๆเป,เป็นละบรรดาท่านพุทธบริษัทวันนี้คอไม่ดีแต่เช้าเมื่อว่าต่อไปมีเวลาสักหกนาทีก็ขอพูดเรื่องพัญญาคนที่สี่อือนางสุชาดานางสุชาดานี่ไม่เอาเรื่องบุญถือว่าเรามีผัวต้องการความเป็นผัว เราจนเมียต้องบำรุงผัวให้มีความสุขนั้นได้กามารม์แต่งตัวสวยๆสร้างความให้สุขจิตให้เกิดกับผัวเวลากลับมาบ้านแต่คนที่มีอารมณ์อย่างนี้ก็จะมีอารมณ์อิจฉาที่อิจยาคนอื่นไม่ได้เป็นของธรรมดาอาจจะค่อนอาจจะแคะอาจจะแงะอาจจะสร้างความรังคัญให้อีกฝ่ายหนึ่งเพราะเข้าใจว่าตัวสวย ความจริงความสวยสดงดงามของร่างกายที่มันไม่ทนและก็มันไม่แท้เพราะร่างกายมีส่วนของความสกปรกผิวพันธ์ที่คิดว่าสวยมันก็สวยไม่จริงมันดีประเดี๋ยวเดียวมันก็สกปรกโสโครก <c oughs> ส่วนภายในของร่างกายทุกคนมีสภาพเหมือนกันหมดมีแต่เสียงสกปรกโสโครกแล้ร่างกายก็เหลวเยว่คือแก่เหี่ยวลงไปทุกวันทุกวัน ความเบื่อหน่ายของร่างกายก็ย่อมมีนี่แปลงเหตุะนี้กำมังที่มาข้ามานบยังมีความเบื่อหน่ายในสติคิดว่าชาติหน้าไม่ต้องการจะครบเมื่อนางสุชาดามีความประมาทอย่างนั้นจะลืมนบันดาท่าพุทธบริษัทที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามัจจุโนโะปะมาโทมัจจุโนปะทงังความประมาทเป็นทางของความตาย นาสุชาดานี่ประมาทมากความสวยช่วยคนไม่ได้หลงความสวยมากเท่าไรมีทุกข์มากเท่านั้นหลงความหลงความสวยมากเท่าไรก็มีความเร่าร้อนมากเท่านั้นขั้นสุดท้ายปลายหลังจะมีอารมณ์เต็มเรื่อความทุกข์เพราะความสวยมันลดตัวไปเมื่อเธอประมาทตายจากความเป็นคน ก็ไม่ได้เป็นนางฟ้ากับเขาไปเกิดเป็นลูกช่างหมอท่านมาเข้ามานก,กับพรหรือว่าพระอินทร์ท่านกับพิจารณาว่าเมียสามเมียตามมาแล้วแต่น้องแก้วสุชาดาหายไปไหนท่านก็ใช้กำลังการใจที่เป็นทิพย์สอดสายหาไปก็พบว่าปรากฏว่นนานางสุชาดาไปเกิดเป็นนกยาง ไปเกิดเปน็นนกยางไปย่องน้ำตกแตกตกแตกน้ำตื้นๆหนาปลากินท่านพระอิง์ก็ไปทรมานให้นกยางรู้จักรักษาสินหาะแดงองค์ให้ทราบว่าฉันคือพระอิงร์หรือว่ามาคมานพเป็นสามีของเธอในชาติก่อนเวลานี้สามพันยาเพื่อพี่คนได้กันเป็นพันยาฉันก็ไปสวรรค์ชั่นดาวดึงแล้ว แต่น้องแก้วก็มีความสวยสดงามเป็นนกยางขาวสวยมากแต่ไม่ไหวมหากินแบบนี้มันเป็นบาปสอนให้นางนกยางรู้จัก,จกรักษาชินห้าไม่ทำปานาธิบาต <c oughs> นางนกยางก็เชื่อหาอาหารมันยากเมื่อหาหารไม่ได้ตามต้องการร่างกายก็พร้อมลงพร้อมลงพร้อมลง คนที่สุดก็ดตายในฐานะที่เป็นนกพีศนลก็ไปเกิดเป็นลูกสาวในช่างหมอเป็นกาวดีมีคนร่ำรวยในที่สุดพระอินทร์ท่าไปแป,แปลงตัวไปเอาเอาทองเท่าลวฟักหนักเท่าตัวคนไปถามว่าใครรู้จักสินห้าบางังเป็นอันว่าคนทั้งหมดในแถวนั้นตะบนนั้นเมืองนั้นทั้งเมืองไม่มีใครรู้จักสินห้า แต่ว่ารุษาในช่างหมออาศัยที่เคยมีสินห้าเป็นแต่นกอย่างอารมณ์เดิมปรากฏยังจำได้นึกออกนิบารมีมาติดตามผลสุดก็ตอบว่าฉันรักษารู้จักสินห้าและกำลังรักษาสินห้าอยู่ท่านมาขมานบจึงให้สมตูมารับทองคำ่าถ้าหลุกฟักหนักเท่าตัวคน เอาไปไว้กินไว้ใช้บอกว่าจะได้เป็นสมบัติเลี้ยงเลี้ยงตัวต่อไปจนยักษ์สาวสินให้ขาดแล้วก็แสดงตัวว่าฉันคือพระอินทร์เคยเป็นสาวมีของเธอในการก่อนให้ตั้งใจทําบุญเจ้าศนเพื่อไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงด้วยกันเมื่อลูกสาวในช่างหม้อตายใกชาตินั้นก็ไปเกิดเป็นลูกอสูรลูกอสูรนี่เดิมอสูรพวกนี้เดิมทีเดียวอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงดงสถิวโลก ต่อมาเมื่อเทวดาไปอยู่ใหม่มีบารมีสู้ไม่ได้ก็ลงต่ำลงมาหน่อยในเมื่อไปอยู่ในเขตอสูรก็ไม่สามารถจะพบกันได้อีกพระอินทร์ก็ต้องแปลงเป็นอสูรแก่ในขณะที่เท้าออสูรผู้เป็นพ่อประกาศหาสามีให้กระลูกสาวให้ลูกสาวเลือกสามีก็เป็นอันว่าเธอเลือกใครก็ดูแล้วแสนแล้วก็ไม่ชอบใจ มาเจออสูรแก่ซึ่งเป็นคู่เก่าคือพระอินทร์เขาแล้วไ้ก็ชอบโยนพรมละยให้เมื่อพระอินทร์รับพรมละยแล้วก็คว้าข้อมือขึ้นรถขับหนีทันทีทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเกรงว่าอาสูรจะรู้เข้าเพราะไม่เาอาจะถูกกันบรรดาอาสูรนั้นหลายเ่านั้นแปลกใจก็ปราบต่างพากันโกรธแต่โกรธพอเย้า,าเข้าเขตชิมพีก็ถูกครุฑต,ต่อต้านไม่สามารถจะมาได้ ในที่สุดพระอินทปังพาสุูชาดามาไว้ในเวชจันทวิมานเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเรามาอย่างนี้ก็จําก็คิดตามก็แล้วกันว่าทําแบบไหนมันดีทําแบบไหนไม่ดีให้แบบอดตัวหลงตัวสวยแบบนี้เกิดเปน็นนกยางชอบไหมความจริงนกยางก็สวยดีผิวขาวไม่ต้องฟอกสบู่ไม่ต้อง,ง,อางทางแป้งมันต้องอบตัว ไม่ต้องอาบน้ำนมขาวตลอดการถ้าแม่ขนเก่าจะหลุดไปขนใหม่ออกมาก็ขาวชอบไหมถ้าชอบเอาแบบสุชาดาสมัยหลงความสวยถ้าต้องการมีสุขรสา,าสินห้ายก็หดนดสิบวรนดาท่านพุทธวรยสัตวพูดมากไม่ได้แล้วเวลาหรือ30วินาทีก็หมดเวลาที่ต่างไว้ก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี